เทียน
ใช่ เขาเรียกว่ารวยเรี่ยราด
ดีไม่ไหว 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 ดีดีไม่ไหว มันไม่ไหว มันไม่ไหว มากมากแม่เช็ดไม่ไหวเล็บไม่ไหวเวียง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 อีกไม่ไหวฟังไม่ไหวหัวไม่ไหว มากมากแม่แค่ที่ไหนแค่ที่ไหน เห็นแบบนี้แล้วแค่ที่ไหน มันต้องไหล มันต้องไหล มากมากแม่จึงไม่ไหวจึงไม่ไหวหน้าก็ตึงแล้วจึงไม่ไหวยั่วบทเสียไป แค่นี้อ่ะ
เวลาพระพุทธเจ้าจะตรัสรู้จะเอาข้าวก้นบาตร พอฉันเสร็จเก้าก้นบาตร อย่างพระสมณโคดม เจ้าชายสิทธัตถะบวช ก่อนที่จะตรัสรู้ก็เอาข้าวก้นบาตรข้าวมุทุปายาสจากนางแม่นางสุชาดาเนี่ย พอฉันเสร็จ ประกาศ ให้โลกได้รับรู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับรู้ว่า ถ้าทรงจะตรัสรู้ ขอให้ข้าวก้นบาตรที่อยู่ในบาตรให้ลอยทวนกระแสน้ำไป อ่าหลังจากนั้นเสร็จเนี่ยท่านอธิษฐานเสร็จในแม่น้ำเนเรนเนรัญชราเนี่ย น้ำบาตรก็ลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไปแล้วก็จมลงไปสู่บาเมืองบาดาล เนี่ยปู่ศรีสุโธนาคราชก็เอาข้าวเนี่ยไปกิน อิ่มเป็นหมื่นปี
โอ
กินครั้งเดียวอิ่มได้เป็นหมื่นปีคือข้าวก้นบาตรของพระพุทธเจ้าองค์นี้
้
ทีนี้ทำไมท่านเพิ่งตื่นขึ้นมาตอนนี้คือทำไมคำชะโนดถึงดังเพราะว่าท่านรู้ว่าพระศรีเมตไตรจะเสด็จลงมา
ถึงเวลาแล้ว
ท่านก็จะต้องลงมาช่วยเหลือพระศาสนาอีก มันเป็นมันถึงการนะครับจากชื่อเดิมชื่อกาลนาคนอนกินเป็นปู่ศรีสุโธนาคราช ผู้บารมีก็คือแม่ย่าศรีปทุมมาผู้มีทรัพย์มาก พระยาพรหมประกายโลกอยู่ที่คำชะโนดอุดร